สวัสดีค่ะ เอาพบกับช่อง
เมมิ
มุกมิกเย้ แต่เรามากันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนนะคะ แต่ไม่ได้มา ในเกี่ยวกับหัวข้อ Data Science เรามาทำอะไรวันนี้
วันนี้
วันนี้
ยังไม่ได้นอน
เอ้ยจะสิบโมงเช้าเกิดแล้วนะคะ โอเค
ง่วง
เราจะไปไหนเร็ว
เออมันก็พูดเลย
เร็วเร็วๆช่วยกันเปิด
ไปไหนนะ
วันนี้นะคะเราจะไปทำ
วีซ่า
มันทำวีซ่าได้ไหมมันคือการส่งเอกสาร
เออมันคือการส่งเอกสารไปที่
ไปเพื่อทำวีซ่า
สถานทูตอังกฤษที่อินเดีย
อินเดีย ไม่ยุ่งพูดอะไรอืมอ่ะ
อืม อินเทเรียคืออะไรไม่รู้
อินเดีย นะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เรากำลังจะไป ทำ นั่นแหละ ที่บอกนี่ก็คือเอกสารของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันหนามากๆดูดี ก็คือค่าปริ้นเนี่ยหมดไปแล้วเป็นพันใช่ไหมเจ๊
สามพันละค่าพิมพ์
แค่ค่าปริ้นนะคะ แต่ว่าเราต้องทำค่าพาสปอร์ตที่ส่งไปให้เขาอีก
เอาไว้ด้วยหนูต้องใช้
แล้วก็ค่าเอ้ยไม่ใช่
อย่าลนนะ
ค่าวีซ่า อืม
มันพูดอะไรวะ
โอเค ก็คือเราต้องเสียค่าวีซ่าอีก แล้วก็
ค่าวีซ่าคืออะไรวะ
ค่าค่าวีซ่า
ดำเนินการ
ค่าวีซ่าเสียไปแล้ว
อ้าวเหรอ หมื่นหนึ่งอะ
ค่าวีซ่าจ่ายไปแล้วอันนั้นค่า fast track หมายถึงว่าเร่งให้เขาทำ
อ๋อ เราต้องเสียเพิ่มอีกหมื่นทั้งหมดเท่าไหร่ต่อต่อวีซ่าหนึ่งอันอะหนึ่งคน
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าค่าวีซ่าห้าพันแต่ว่าค่า fast track ที่เรารีบมากๆ
fast track อีกหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าเรามี plan ว่าจะไปช่วงเร็วๆนี้นะคะ ก็คือ
ก็ไม่เร็วนะก็อีก
อย่าบอกอย่าบอกเขายังไม่ได้บอกเขา นั่นแหละ อีก ก็เลยต้องรีบๆจ่ายก็เลยเป็นหมื่นห้านะคะ
อืม
แล้วจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย
เดี๋ยวกันนะ
เย้ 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 โอเคค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ สรุปง่ายๆของวันนี้นะคะ ก็คือเราไปส่งเอกสารเพื่อทำวีซ่าเพื่อให้สถานทูตของอังกฤษเนี่ยเขา approve ว่าเราได้วีซ่าเพื่อเข้าประเทศของเขาใช่ไหมเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราไปทำแล้วคือว่าถามว่าทำไมต้องส่งเอกสารทำไมไม่ไปสัมภาษณ์เหมือนของอเมริกา หรือสัมภาษณ์ของต่างประเทศอะไรเงี้ยที่แบบโหอเมริกาเขาต้องเตรียมแบบสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเยอะมากใช่ไหมแต่ทำไมถึงประเทศอังกฤษถึงไม่ต้อง แล้วทำไมต้องเอกส่งเอกสาร เนื่องจากว่าประเทศอังกฤษเนี่ยสถานทูตอังกฤษเขาได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ตั้งที่อินเดียแล้ว เราเลยส่งเอกสารผ่านเอเจนซี่จะเรียกเอเจนซี่ก็ได้มันเรียกว่าเป็นของบริษัท วี เอฟ เอส อ่ะค่าทำเนี่ยทั้งหมดถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ fast track หรือว่าแบบเราไม่ได้รีบอะไรอย่างเงี้ยคือทางพี่ staff ที่ วี เอฟ เอส เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าสมมติเรามีแผนว่าเราจะไปเที่ยวกลางปีเนี่ยเราก็สามารถ ส่งแบบธรรมดาก็ได้ แต่ท่านถ้าจะไปเที่ยวต้นปีเนี่ยก็ไม่มีก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องคาดหวังว่าว่าจะได้มันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามีคนส่งเอกสารเยอะมาก เออเขาก็เลยแนะนำเป็นแบบเอ่อ fast track มากกว่า ค่าทำทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่หมื่นห้า อ่ะฮะ หลังจากนั้นใช่ไหมเราก็ไปดูกันว่าไปไหนต่อ โอเค แล้วเราก็มาถึงที่ทำวีซ่าแล้วค่ะ กำลังเดินจัด เอ้ย ไม่ใช่ จอดรถเสร็จแล้วกำลังเดินไป ใช่ไหม ใช่ไหมมาไม่ใช่บายบาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเอกสารของเราที่เมื่อกี้ได้ถ่ายไปนะคะ เรากำลังเดินไปขับรถมาประมาณกี่นาทีอะมายี่สิบนาทีปะ สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้อยู่แถว เขาเรียกว่าอะไร นานาค่ะ แล้วเราก็กำลังเดินไปวันนี้เราทั้ง สามคนแต่งตัวสีคล้ายๆกันหมดเลย โดยไม่ได้นัดหมาย โอเคเดี๋ยวเรากำลังเดินเข้ามานะคะ ให้ดู เดี๋ยวเราจะ มาบอกตอนที่ว่าเราจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ว่าข้างในถ่ายได้ไหมถ้าถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากนะคะ ฮะ อ๋อเจ๊ไม่ได้คุยหมก เรากำลังเดินไปหาที่ทำวีซ่าเอกสารเยอะมาก น่าจะข้างล่างหรือเปล่า โอ้ shit แล้วเราก็ นั่งรอคิวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบหก มามาขึ้นคนแรกคือบ่ายโมงสี่สิบห้า ส่วนโมกอะขึ้นคนสุดท้ายคือสองโมงสี่สิบห้า และตอนนี้ก็คือนั่งรออีกสองชั่วโมง โอเค เราก็เลยนั่งรออยู่ข้างล่างนะคะ นี่วิวสวยมากแอนถ่ายแล้วหนึ่งรอบ โอเค ไม่รู้ถ่ายไปได้ยัง
ไม่ไอ
อันนี้นะคะทุกคน
ไอไม้ด้วยป่ะ วันไม่ใช่วันนั้น
อ๋อ ยังไม่ครบใช่ มีแฟนเจ้อีกสองคน แล้วก็ เจ้มายนะคะ ก็ มันไม่ได้ทำวันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย สูงมากทุกคน เราไปชั้นที่ยี่สิบแปด ส่วนมาม่าไปคนเดียวที่ชั้นแปด เป็นยังไงก็จะรอก่อน น่าจะรออีกนานเลยทุกคน อืม ประมาณนั้น แล้วเราก็มาทำกันที่ตรง บี ที เอส นานา เดินเข้ามาเรื่อยๆ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เออ แล้วเวลาที่ม้าทำเนี่ย คือม้าทำในช่วงของ ช่วงที่คนเยอะอ่ะทุกคน ม้าเลยต้องไปคนละชั้นกับพวกเรา คือปกติเนี่ยวีซ่าน่าจะรับ เอ่อ ตอนที่ช่วงของไปคือยี่ ชั้นยี่สิบแปด แต่ว่าตอนม้าไปเนี่ยมันคือคนมันเยอะมาก เขาก็เลยแบบเหมือนต้องแบบ social distance อ่ะ เขาก็เลยให้ไปชั้นแปด อืม ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้ไปตอนไหนหรืออะไรอย่างนี้ จากนั้นนะก็ถึงเวลาขึ้นใช่ไหมก็ไอตอนที่เราขึ้นลิฟต์นั่นแหละมันก็คือขึ้นลิฟต์ไปอยู่ชั้นยี่สิบแปดแต่ว่ารอลิฟต์ค่อนข้างที่จะนานเลยทุกคนก็ต้องแบบอืมเหมือนเราต้องเดินไปก่อนห้านาทีอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าเราจะขึ้นก่อนเลยไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเขาให้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น
รอรับพาสปอร์ต ติดต่อเรื่องอะไรครับ อ่าได้คิวยังครับ เดี๋ยวต้องรอกดรับคิวก่อนนะ
แล้วเราก็ขึ้นไปชั้นที่ยี่สิบแปดใช่ไหม เขาก็จะแบบว่ามีการตรวจขอดูว่าเราได้เอกสารเราจองมาจริงๆเราได้เวลาเนี้ยจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมั่วๆสุ่มๆมาคือ walk in ไม่ได้ต้องบอกก่อนว่า walk in ไม่ได้ทุกคนต้องจองมาก่อนอ่ะเราก็ขึ้นไปเราอาจจะถ่ายไม่ได้หมดนะเพราะว่าแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นป้ายว่าเอ้ยห้ามถ่ายรูปหรืออะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็ถ้าสมมติถ่ายไม่ได้ก็ ห้ามเห็น โอเคคือเอาง่ายๆว่ามุกไม่เห็นป้าย ละกันเออแล้วคราวเนี้ยเราก็ไปส่งเอกสารให้กับพี่เขาว่าเฮ้ยเรา เรามีเอกสารอะไรมาบ้างประมาณว่าขอคิวก่อนคิวว่าเราจะเข้าไปแล้วไปอยู่ที่ที่เท่าไหร่เรียกคิวตามคิวอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เจเมย์ทำไปอังกฤษอะตอนที่มันทำวีซ่าเพื่อไปเรียนอะมันใช้เวลาแบบสามชั่วโมงในการรอแต่ว่าณตอนนี้ที่มุกบอกก็คือเขามีแบบบอกช่วงเวลาเลยว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสองถึงบ่ายสามหรืออะไรเงี้ยแต่ของช่วงเจ้ตอนที่เจ้ไปสัมภาษณ์คือ เอ่อตอนเช้ากับตอนเย็นมันก็เลยแบบช่วง range มันเยอะมากคนมันก็เลยเยอะมากอืมคราวนี้เราก็ได้คิวเสร็จใช่ไหมเราไปไหนต่อก็ไปดูกันค่ะ
ยม ก็เลย แต่รับปากเขาไว้ไงถ้าเรียนธรรมดาก็ไม่ไปแล้วพอดีเขาได้เกียรตินิยม
Token number U K I P one hundred five. Please proceed to counter number B I O five. Token.
เขาก็จะแบบว่าให้นั่งรอก่อนว่า เอ้ย ถ้าถึงคิวคุณแล้วคุณค่อยเดินไปหน้าเคาน์เตอร์นะ แล้วถามว่าเคาน์เตอร์มันเหมือนอะไร ถ้าทุกคนมองภาพคิดภาพก็คือเหมือนเราเดินเข้าธนาคารนะทุกคน มันจะเป็นบล็อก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 เลย แต่ว่าจะไม่มีโต๊ะนะ ถ้าไอ้ตรงโต๊ะอะก็จะเป็นช่วงของ ไอ ดี เออ แล้วถามว่ายังไงใช่ไหม เป็นบล็อกบล็อกบล็อก แล้วก็เขาก็จะเรียกว่า เอ้ย รหัสอะไร ถ้าสมมติว่ามันเหมือนมันจะมีหลายประเทศมั้ง เขาก็จะตั้งขึ้นด้วยว่า ยู เค หนึ่งสองสี่ ยู เค หนึ่งสองห้า อะไรอย่างเงี้ยเขาแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนั้นก็จะเป็นแบบ ยู เค หนึ่ง สอง สี่ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะพูดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มั้ง หรือว่าตอนนั้นหนึ่งสองสี่ ก็ไม่แน่ใจ เออ หลังจากนั้นอะเราก็เอาเอกสารที่เป็นปึ้งอะไปให้กับพี่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วเขาก็แบบว่า เออ เดี๋ยวขอตรวจเอกสารหน่อยนะคะ นู่นนี่นั่น เราก็ทำ list เอกสารมา ถามว่า เฮ้ย แล้วเอกสารตัวเนี้ย เราต้องจัดยังไงใช่ปะ คือมันก็จะมีสองแบบ คือเราอาจจะส่งให้เอเจนซี่อีก อีกบริษัทหนึ่งให้เขาทำแบบจัดเป็นคนจัดเอกสารให้เรา แล้วเราก็ เออเขาก็แค่แบบบอก list มาว่า เฮ้ย มัน มัน มันต้องมีทะเบียนบ้าน ทรานสคริปต์ สมมติว่ามุกเป็นนักศึกษาใช่ไหมมุกก็มีทรานสคริปต์ ใครเป็นคน support ในการไปครั้งนี้ แล้วของมุกเนี่ยไปแบบไปรับปริญญาเจ้ อ่ะ มันก็จะมีบอกว่ามหาลัยเชิญมา แล้วเราเป็นอะไรกับเจ้าของ เอ่อ กับ กับคนที่เชิญเรามา หมายถึงว่าเป็นอะไรกับนักศึกษาคนเนี้ย เออ กับคนรับปริญญาคนเนี้ย เราเป็นอะไรกับเขา แล้วก็เราเป็นอะไร relationship กับคนที่ support เรา สปอนเซอร์ อย่างเงี้ย ใครคือใคร แล้ว แล้วของมุกอย่างเงี้ย มุกไม่มีเงินใช่ปะ เพราะว่าหมายถึงว่าไม่มีเงินเป็นรายเดือนที่แบบชัดเจนว่าเราได้เงินมาจากไหนอ่ะ เออ ที่ไม่ใช่แบบจากพ่อแม่นะ คือถ้าคนทำงานบริษัทเขาก็จะมีแบบอ๋อโอเค บริษัทโอนมาเพราะว่าเราทำงาน แต่ของมุกอะไม่มี มุกก็เลยไม่ต้องใส่อันนี้ แต่ว่าต้องยื่นตัวทรานสคริปต์เออว่าแบบรับรองว่าเราเป็นนักศึกษาที่นี่ที่เมืองไทย ส่งตัวเขาเรียกอะไรธุรกรรมการเงินของหม่าม้าไป แล้วก็โฉนดที่ดินของม้า การทำงานของที่บ้าน แต่ว่าจริงๆอะทางบ้านมุกอาจจะใส่โอเวอร์ไปนิดนึง เพราะว่าก็นั่นแหละเกินก็ดีกว่าขาด เราก็ทำเอกสารไปไปดูกันต่อ
I O three.
ก็ต้องมาขอเมานิดนึงนะคะ ก็คือพี่ที่เขาตรวจให้มุกเนี่ย หรือว่าเป็นคนสแกนเอกสารให้มุกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆ ก็คือพี่เขาถามว่า นี่เป็นอะไรกับคนนี้ก็ต้องบอกว่าอ๋อคุณแม่ค่ะ แล้วก็จะถามเขาก็ถามว่านี่แบบว่ามีคนจัดมาให้ใช่ไหมเออเอเจนซี่จัดมาให้ใช่ไหมมุกก็ต้องบอกว่าเปล่าคือคุณเอ่อพี่สาวจัดให้ แล้วก็ถามว่าไปกับใครอะไรเงี้ย คือเขาก็ชวนคุยน่ารักมาก แล้วเขาบอกเออขอสลับเอกสารหน่อยเนาะ เพราะว่าเหมือน เรามันคือมันจะมีหน้าโค้ชอะค่ะหน้าโค้ชเออหน้าแถบบาร์ทุกคนให้แบบสแกนอะเออแล้วคือของมุกอะใส่ไปว่าแบบเอ่อการตำแหน่งงานแต่ว่าจริงๆคือมุกต้องเป็น graduate ก็เลยแบบมันก็ผิดไงมันก็เขาก็เลยบอกเออเขาขอเปลี่ยนใบนะตรงนี้ผิดแล้วก็เขาก็แนะนำดีมากทุกคนคือแบบเอกสารมุกมันหนามากจนเขาต้องใส่แบบแยกเป็นสามส่วนอะนี่แหละคือการเมาส์หลังจากนั้นใช่ไหมมุกก็ไปเราก็เอกสารเราเยอะมากพี่เขาบอกว่าโอเคงั้นไปทำพวกปั๊มลายนิ้วมือถ่ายรูปติดวีซ่าแล้วทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาหาพี่เขาใหม่นะเพื่อแบบเอาเอกสารกลับบ้านอืมเพื่อมารับวันรับโอเคงั้นเราไปดูต่อ
นึกถึงนึกถึง
แต่ว่าทำเสร็จใช่ไหมรับเอกสารแล้วก็กลับบ้านคราวนี้เขาก็จะแบบว่าเออปกติจะอยู่ในช่วงอืมห้าถึงแปดวันมั้งถ้าแต่ว่าช่วงนี้จะเลทหน่อยเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าคนเยอะมากแล้วก็การจ่าย fast track เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่าก็เร็วกว่ากว่าเดือนหนึ่งอะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเร็วมั้งแต่ว่าตอนที่เขาพูดเหมือนมุกได้ยินว่าเออตอนนี้เร็วสุดคือของ Fast Track อะเอ้ยช้าสุดของ Fast Track อะคือต้องได้ก่อนสิบห้ามกราหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ได้ถ่ายช่วงช่วงหลังจากนั้นมานะคะเราถ่ายไปตอนไปรับเลยงั้นขอเราต่อก็คือเขาก็ส่งเอกแบบส่งอีเมลมาว่ารับคนนี้ได้รับแล้วคนนี้ได้รับแล้วแล้วแล้วคราวเนี้ยก่อนวันกลับอะเหมือนพี่เขารู้ว่าบ้านเราอะมาทั้งหมดวันนั้นอะเจ็ดคนเขาก็บอกว่าเอ้ยรอให้ทุกคนได้ครบก่อนนะแล้วค่อยมาเอาพร้อมกันหลังจากนั้นคนนู้นก็ได้อีเมลคนนี้ก็ได้อีเมลนี้นี่อีเมลหมดเลยแล้วมันก็แบบของมุกก็ได้ประมาณแบบห้าวันห้าหกวันถึงจะได้อะไรเงี้ยแต่ยังไม่เกินแปดวันแล้วก็ได้พอมากับป๊าพอดีแต่ไอคนที่ไปจริงๆอะคือเจเมย์เพื่อไปรับปริญญาใช่ไหมมันไม่ได้เว้ยทุกคน ไม่ได้ เอส เอ็ม เอส อีเมลอะไรเงี้ยไม่ได้เลยแล้วคือค่า เอส เอ็ม เอส อะอยู่ที่แปดสิบห้าบาทก็คือเสียตังค์ด้วยนะในการที่เขาส่งมาว่าเออคุณได้รับแล้วหรือยังไม่ได้รับหรือยังไงแล้วผลลัพธ์การของของครั้งนี้ก็คือเราจะไม่รู้ว่าเราได้วีซ่าจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้เราจะได้ตัวพาสปอร์ตกลับมาแล้วถ้าสมมติเราได้เราก็ต้องไปดูในเล่มว่าแบบเขาแปะในเล่มอ่ะทุกคนอันนี้ขอไม่แปะรูปนะเพราะว่ามันมีเอกสารแบบข้อมูลส่วนตัวเนาะโอเคหลังจากนั้นโอเคเราก็จะพาไปดูคลิปต่อไปยังไงอืมใครอยากรู้ต่อไปว่าเราตอนที่เราไปเอาวีซ่าเป็นยังไงก็ก็รอดู อี พี หน้ากัน อี พี นี้น่าจะยาวไปแหละโอเคนะคะฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะสำหรับ MayMix Mookmix Channel ที่มีมินมิกด้วยแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี พวกเรา TikTok อะไรก็ได้ติดตามหน่อยนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ